สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ น้องๆทราบไหมครับว่าประเทศไทยเรามีการใช้รถมอเตอร์ไซค์ถึง 80% เลยนะ ของทั้งประเทศ และมีเพียงแค่ 52% เท่านั้นที่ใส่หมวกกันน็อกครับ ซึ่งสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนต่อปีครับของประเทศไทยเรานั้น เราสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ซึ่งอัตราการเสียชีวิตของประเทศเราอยู่ที่ประมาณ 20,000 คนต่อปีครับ ซึ่งในระยะ ซึ่ง 20,000 คนต่อปีนะครับ จะมีประมาณ 80% ซึ่งเป็นอุบัติเหตุจาก รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่เราขับกันนั่นเองครับ <coughs> ซึ่งวันนี้ครับพี่จะมาพูดรณรงค์เกี่ยวกับการสวมหมวกกันน็อกครับ น้องๆอาจจะสงสัยว่าแบบหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเราสวมหมวกกันน็อกไปเพื่ออะไร ทำไมเราต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยในเมื่อเราไม่สวมหมวกกันน็อกแต่เราแบบไม่ล้มมันก็ไม่ได้เป็นอะไรถูกต้องไหมครับ คือเราสวมหมวกกันน็อกเนี่ยครับก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตที่เกิดจากอุบัติเหตุในแต่ละครั้งครับ ซึ่งหมวกกันน็อกครับ ซึ่งหมวกกันน็อกสามารถที่จะลดอาการบาดเจ็บได้ถึง 72% เลยนะครับ และอัตราการเสียชีวิตอีก 39% ซึ่งการที่สวมหมวกกันน็อกมันต้องดีกว่าไม่สวมหมวกกันน็อกแน่นอนถูกต้องไหมครับ นอกจากจะ save ชีวิตเราได้ ยัง save ทรัพย์สินของเราได้อีกนะครับ <coughs> ซึ่งการเลือกหมวกกันน็อกนะครับ พี่อยากแนะนำให้น้องๆเลือกหมวกกันน็อกที่มีตามอก.ครับ หรือว่า เลือกหมวกกันน็อกที่ มีสีที่มองเห็นชัดได้จากระยะไกลครับ ซึ่งโดยทั่วไปครับหมวกกันน็อกที่เราใช้อยู่จะมีอายุประมาณ 3 ปี ซึ่งอันนี้พี่แนะนำให้น้องๆควรเปลี่ยนทุกๆ 3 ปีนะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพ ของหมวกกันน็อก สามารถปกป้องชีวิตเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ แล้วก็ พี่อยากจะแนะนำน้องๆเกี่ยวนอกจากเราจะป้องกัน จากการสวมหมวก กันน็อกได้แล้วนะครับเรายังสามารถป้องกันอุบัติเหตุได้จากอีกเลยช่องทางอื่น โดยป้องกันที่เริ่มจากตัวเราเองนะครับ ก็คือ ไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถยนต์ครับ หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ครับผมไม่ขับเร็วจนเกินไป เปิดสัญญาณไฟทุกครั้งเมื่อเราต้องการจะเลี้ยวครับผมเพื่อให้คันข้างหลังเขาทราบว่าเราต้องการจะเลี้ยว ตรงนี้ครับ พี่จึงอยากให้น้องๆทุกท่านทุกๆคนเลย ได้สวมหมวกกันน็อก ทุกครั้งเมื่อเวลาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตของน้องๆเองนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากพี่นะครับ ขอบคุณครับ <coughs> ก่อนสุดท้ายหากน้องๆดูเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ